นี่ครับเรารีวิวครับ ชุดชามมีโอ125ครับ แปลงแล้วครับแปลงแล้วใส่มีโอธรรมดาครับ อันนี้ให้ดูเป็นชามเดิมครับอันนี้ชามเดิมกัด เซาะร่องครับ ก็กึ่งมาครับอันนี้ชามเดิม นี่นะครับความใหญ่ก็จะต่างกัน นี่ครับเม็ดมันก็จะไม่เท่ากันครับ ระยะแรงเหวี่ยงก็ต่างกันครับ ก็จะใหญ่กว่านะครับลองดู นี่นะครับ นี่นะครับอันนี้ของมีโอนะครับ สุดมาสุดแล้ว ก็มาดูของนี้นะครับ อันนี้เหลืออีกนะครับ อันนี้ระยะของมีโอครับอันนี้ของตัวแต่ง ก็ลากมาอีกครับ ก็จะ เหวี่ยงได้แรงกว่าลึกกว่า ชามก็ใหญ่กว่าครับ นะเราประกบใส่เลย นี่ครับบูชใช้ของมีโออันเดิมเลย ก็ใส่แหวนรองชาม ก็ใส่สายพานแล้วก็ใส่ชามนอก ก็ใส่น็อตดาวเหมือนเดิมครับ ติดสายพานนะตัวละ โอเคอยู่แล้วครับ ลองสตาร์ทสดๆดูหน่อย นี่ครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ